สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปณิตา ฤกษ์รุ่งเรืองกิจ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการสำนักงานเกษตรอำเภอท่าวุ้ง เนื่องด้วยสำนักงานเกษตรอำเภอท่าวุ้งนะคะ ได้รับโครงการในการที่จะคัดเลือกเกษตรกรนะคะ ต้นแบบเพื่อที่จะเข้ารับเมล็ดพันธุ์พระราชทานนะคะ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ เนื่องด้วยโครงการ ของกอรมนนะคะ ที่เป็นเกี่ยวข้องกับความมั่นคงทางด้านอาหารนะคะ เพื่อที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ ไว้ เพาะเพื่อเป็นเมล็ดพันธุ์ต้นแบบ แล้วก็แจกจ่ายให้กับเกษตรกรรายต่อไปนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็จะพามาพบกับพี่เกษตรกรนะคะที่ได้รับการคัดเลือกนะคะ เข้ารับเมล็ดพันธุ์พระราชทานนะขอ พบกับ พี่เลยค่ะ ให้แนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ครับสวัสดีครับ ผมร้อยตรีสมชายศรีมีเกษตรกรตำบลบางลี่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี หรือในนามตัวแทนสวนลุงอ้วนครับ ก็เป็นมหากรุณาธิคุณมากๆที่ผมได้รับเมล็ดพันธุ์พระราชทาน เป็นตัวแทนของ คนอำเภอท่าวุ้งครับ และผมได้นำเมล็ดพันธุ์พระราชทานของ พระบาทสมเด็จ
ตรงนี้ได้
พระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดาและผมได้ ดำเนินการสืบสานต่อโดยนำเมล็ดที่ได้รับพระราชทาน มาเพาะและแจกจ่ายให้กับ เกษตรกรที่เขามีความต้องการและอยากได้
เดี๋ยววันนี้เราพาไป ชมนะคะว่าหลังจากที่คุณพี่นะคะได้รับเมล็ดพันธุ์แล้วมีการนำไปเพาะปลูกแจกจ่ายจำหน่ายอะไรยังไงต่อ แล้วตอนนี้เมล็ดพันธุ์ไปถึงไหนแล้วนะคะ
ครับได้ครับเดี๋ยวจะพาไปดูพื้นที่เพาะปลูกครับ
ได้ค่ะ อันนี้มีต้นอะไรบ้างคะลุงอ้วนแนะนำให้
ครับอันนี้คือเมล็ดพันธุ์พระราชทานที่ได้รับมา อันนี้จะเป็นพริกขี้หนูพื้นบ้านพริกขี้หนูพื้นบ้านก็คือเราสามารถเก็บเมล็ดและสามารถเพาะปลูกได้ ในครั้งต่อไปได้ครับ
อันนี้เราเพาะมากี่วันแล้วคะ
อันนี้เพาะมาประมาณ15 วันพร้อมจะนำไปลงหลุมได้เลยครับ
5วันอ๋ อค่ะ
นำไปปลูก
ค่ะ แล้วมีต้นอะไรอีกบ้างคะ
อันนี้เป็นมะเขือเจ้าพระยา
อืม
มะเขือเจ้าพระยาก็ชาวบ้าน จะเรียกมะเขือเปราะนะครับ
อ๋อ เป็นมะเขือเปราะอ๋อ
ครับ
แล้วมีต้นอะไรอีกบ้างคะ
อันนี้เป็นบวบหอมก็ได้รับพระราชทานมาเหมือนกัน บวบหอมที่เป็นลูกยาว
อ๋อ ค่ะ
ก็ สามารถแจกจ่ายให้เกษตรกรที่เขาพร้อมจะปลูก
ค่ะ และตอนนี้นะคะลุงอ้วนมีแจกให้พี่ๆเกษตรกรท่านอื่นไปบ้างหรือยังคะ
ก็มีแจกเป็นบางส่วนครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะเพาะและก็ปลูกเพื่อขยายพันธุ์จะเก็บเมล็ด
ค่ะ
เพื่อให้มีแจกจ่ายได้ตลอดทั้งปี สุดท้ายนี้ผมขอฝากเกษตรกรทุกท่าน ช่วยกันสานต่อโครงการดีที่เราได้รับเมล็ดพันธุ์พระราชทานมา เพื่อเป็นแหล่งอาหารและสามารถนำเมล็ดพันธุ์ ไปขยายต่อ และสามารถนำมาใช้ได้ตลอด เพื่อความมั่นคงและมั่งคั่งของเกษตรกรทุกท่าน ที่สวนลุงอ้วนมีพันธุ์ที่ได้เพาะเป็นบางส่วนสามารถแจกจ่ายเกษตรกรที่นำไปเพาะปลูกได้เลย ก็มีสามารถแจกจ่ายให้ และใครจะมาศึกษาหรือมาเรียนรู้ที่สวนลุงอ้วนสามยินดีต้อนรับและก็ สามารถแนะแนวและแนะความรู้ให้ได้ตลอดครับ